ให้รวยเงินรวยทองให้กองมาปลูกเขาไล่มาเจมาไม่ขาดสายศัตรูปองหลายกับใจกันที่ไอ้มาไงมีมันสาวจนใจ3 เดือนเป็นเศรษฐี3 ปีเป็นพ่อกาจำเป้า
ว่าเป็นกลอนเลยนะ ด้วยของขวัญปีใหม่ของเราคืออะไรก็ได้ที่อยู่ในท่อนเพลงเพลงไหนก็ได้อย่างเช่นต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำการสื่อส้มตำอ่ะ ตื่นเต้นจัง สุดเฮ้ไม่ทันร้อยดีค่ะ บังข้าวลูกให้เม็ดเหลือปีนี้นะ
จะได้ผัวมาเลย
ก็จะสุขภาพแข็งแรงให้แม่แข็งแรง
โอเค
ไม่ให้เป็นหวัดรักษาน้องไว้ให้ดีๆ
อ๋อค่ะเบาเลยนะ
สวัสดีจ้า สวยจังวันนี้เป็นวันที่ 31 ธันวาคม 2563 นะจ๊ะ ตอนนี้เราอยู่ที่หมู่บ้านห้วยคันกำลังเดินทางจะไปซื้อของมาทำอะไรโชคกิน ปีใหม่ปีนี้เรากลับบ้าน แก
ซื้ออย่างละขีด
ซื้ออย่างละขีดเท่านั้น วันนี้เป็นวันปีใหม่เราจัดปีใหม่ที่บ้านนะฮะวันนี้จะมีการจับของขวัญด้วย ของขวัญปีใหม่ของเราคืออะไรก็ได้ที่อยู่ในท่อนเพลงเพลงไหนก็ได้อย่างเช่นต่อไปนี้จะเล่าถึงอาหารอร่อยคือส้มตำ การสื่อส้มตำอ่ะ ตื่นเต้นจังอะไรก็ได้ที่อยู่ในท่อนเพลงราคาต้องไม่ต่ำกว่า147 บาทเป็นเลขมงคลที่ยากกว่าการหาของขวัญคือ5เพลงให้ได้เพื่อมาซื้อของขวัญในราคาไม่ต่ำกว่า147 บาทโอเคเราจะไปเลขกันเลยวันนี้มีใครมาจับมังสรุปไม่ใครมาเธอเราจับกัน2 คน 3 คนแม่พอปีไหมก็ถึงดับเสือซ่อมก็เลยแหละ
ดับซ่อมก็เลยเลย
ดับซ่อมก็เลยแหละแต่เธอต้องเสือซ่อมมันแก่ <laughs> เสือไม่ให้คนแก่ก็ต้องเสือซ่อมเพราะว่าแก่คนแก่ชอบมึน
ต้มแหละดีแล้วค่ะ
แรงดังๆไม่ได้ยิน
ซุปเปอร์ตีนไก่
โอ้
หนึ่งเมี่ยงปลาเผา หนึ่ง
หนึ่งแม่จะทำเมนูอะไรจ้าวันนี้
ลูกเละยำ
ยำลูกเละเหรอ
ยำปลาเจียงช่าง
ยำปลาเช่งช่างยังไงแม่ตีนหมดเหรอเราก็ไปซื้อตีนที่ร้าน อันนี้เราซื้ออะไรคะ
ปีกไก่บน
ปีกไก่บนเหรอคะสำหรับที่บ้านสุนานะคะพี่เต็นก็จะเป็นแม่ครัวในการทำอาหารนะคะบางครั้งก็จะเป็นพี่ตาลก็เป็นพี่สาวนะคะแต่ว่าพี่เต็นนี่คือจบอาหารมาโดยตรงนะคะจากคณะค้ากรรมนะคะทุกครั้งที่มีการทำอาหารให้น้องๆเพื่อนๆที่มาที่บ้านก็จะได้กินฝีมือของพี่เต็นนะคะซึ่งไม่อร่อยด่าเหรอทำไมร้อย แรกอะไรจ้าวันนี้
จกหมู
จกหมูเหรอ มือเลยจ้า มือไว้เลยใครอนามัยก็คือดา ที่สุด the best ซื้อของขวัญแล้วยัง
ซื้อแล้ว
พร้อมไหม
พร้อมจ้า
โอเค ล้างชามก่อนนะ
หน้าที่ฉันเลย
เมื่อเวลาเย็นเย็นเป่าคลุยและพาเจ้าทุยเดินเล่นลมพัดเย็นเย็น
ไม่ว่าอะไรกัน ว่าอะไรเกี่ยวเร็ว
ไม่รู้ได้กินตีนไก่ได้กินตีนจานเลย
ตามกันนา แสนสุขใจและดังบนหลังควายควายก็และเล็บยา นั่นกบร้องอกอกกลางนาเสียงเขียดร้องจ้า
ไอ้ไรบนไอ้ไรบนไอ้ไร
ไม่มันไปได้คน
คนสวย
ต้องเจียวเองเท่านั้น
อันนี้ถ้าอะไรนะ
กระเทียมเจียว
หัวเทียมเจียวเหรอหลวงจอมหอมเจียวกินกับอะไร
กินกับครับอ้อ
อันนี้คืออะไรแม่อะไรนะโผมันเหรอโผมันเหรอ
น้ำซ่อ
น้ำอะไรนะน้ำซ่อคืออะไรล่ะ
น้ำซ่อโด
จริงเหรอเขาเรียกน้ำซ่อใช่ไหมนี่ก็ต้มไปเรื่อยๆจนกว่า
จะเปื่อย
จะเปื่อยนะจ๊ะไม่ได้นี่เดี๋ยวพิมพ์หลบตัวเองติดแก้วนี่ใส่ว่ามันใจอะไรวะ
ระวังอย่างนี้ช้างว่า มาฉันช้างว่าเนี่ย
เฮ้ไม่ทันร้อยทีค่ะ บังข้าวอันนี้แหละรสดีเข้าเลยค่ะสปอนเซอร์ ไอ้บังข้าว เท่านั้นแม่ลกหน้าอยู่ตรงไหนอะตรงไหน
โอ้หนังก็ไก่เนาะ
เลี้ยงไก่กันเลี้ยงไก่บ้านซึ่งตรงนี้โปกลกหน้าเองกันเฮ้ยลกหน้านี่เล่งได้นี่อายาใส่วะอ่ะโบย รถบล็อกนี้รถบล็อกเล็กนู่นนี่พาคันนี้ไปโรงเรียนเวลาขับไปโรงเรียนคันนี้เท่านั้นถูกยิ่งเล็กนู่นคันนี้เท่านั้นรถบล็อกแล้วก็นี่บ้านเก้าแม่เท้าเป็นบ้านไม้หลังคาเป็นเรือนปั้นหยามีดอกซากุระด้วยแล้วก็มองออกไปตรงนู้นก็จะเป็นทุ่งนางคอยเมื่อก่อนที่บ้านเนี่ยค่ายน้ำเต้าหู้ด้วยปิดเต้นค่ายน้ำเต้าหู้อยู่ช่วงนึงขั้นตอนการปรุงกำลังจะเริ่มแล้วนะล่วงจอมห้อมเจียวเหรอ
ร่วมจอมสักที
ล่วงจอมสักทีเพิ่มเข้มนะล่วงนะ
เลิศเนาะ
เมียงหมูซ้ำชั้นกามาแล้วน้ำจุ่มกินซ้ำคนนะปีนี้ไม่มีไข้
มีร้องเพลงแบบ
มีร้องเพลงขอบครัวถึงกะมีของขวัญกันยังอยู่ซ้ำกลองพัดกันนะนะพัดกันจับนะเนี่ยนะ
ลูกฉันหายไปในเม็ดปี
ลูกให้เม็ดเดือปีนี้นะ
จ้าได้ปัวไม่เลย ได้ปัว ก็ใช้ได้เลยเนี่ย
นุ่มเส้น
มีนุ่มเส้นมีนุ่มเส้น
น้ำไหลออกมาจะเป็น
ได้แดงเหรอ เพี้ยนนี่ เพียน สายลมโบกปลิวโบกปลิวพัดปลิวละลอง
เอาวัดโพธารามอยากฟังสวยงามเปียบนี้
เป็นที่
เป็นที่วิ่งเล่น
ลมเย็น
ร่มเย็นและวิ่งเล่น
วิ่งเล่นที่นั่น
ที่นั่น
ตอนนี้ภารกิจก็คือกระเทยมาเที่ยวแบบว่าจะจุดพลุนะคะก็แบบทำไม่ถูกครับ
จุดเพื่อมันคือผู้อะไรผู้ป๋องเหรอ
เอ๊ะแล้วตอนนี้คนอื่นเขาข้ามปีไหมไปแล้วลาวตอนนี้เที่ยงคืน50 นาทีแล้วค่ะตอนนี้จะตี 1แล้วแล้วก็จุดแม่แล้วนึกใจวะ
เอามาเริ่มเลยไม่ต้องวิ่งเลยนะกระเทย
ไม่ได้วะ เอา
สวัสดีปีใหม่
สวัสดี
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่สวัสดีปีใหม่ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะมึง สวัสดีปีใหม่ค่ะใจวะต่อไปเราจะเข้าขั้นตอนการจับฉลากแล้วนะคะกติกาก็คือจับแล้วแล้วก็ได้ใครแล้วคนนั้นก็มามอบแต่ว่าคนนั้นนั้นต้องร้องเพลง
เพลงของตัวเองที่ซื้อมา หมายเลข 5อันนี้ค่ะ
ได้แก่ ของแม่แม่มาเลยค่ะ
ถือเป็นเรื่องงามยามดีนะจ๊ะ
แม่ร้องเพลง
ของที่อยู่ในนี้
มีรองเท้าสองคู่เคียงกันหน้าห้องน้องมีรองเท้าผู้ชายใครกันเล่าลืมรองเท้าไว้หน้าห้อง โอเคต่อไปแม่จับเลยจ้า
หมายเลข
1เอาของพี่แบรี่โอเคเลยได้สลับกันมอบ1 2 3แชะร้องเพลงจะรวยจะจน ก็ยังมีข้าวพอกิน เอาต่อไปพี่แมนจับ
ใส่วะไม่ได้นี่ปันเหนียน
ปันดู1 2 3 3
ของพี่อา
โอ้พี่อาร์ม
ไอ้ยาเลยว่าทุ่งดำ
แกะถึงแต่เดี๋ยวลองไป แก้วใจไพรฟ้า
ต่อไปพี่เป็นคนจับ
น้องชูถือให้
หมายเลข4
ฟรีได้แก่
อันนี้ของพี่แม่
ใส่วะ
บ้านพี่
คนหุงข้าวอยากให้เจ้าเป็นคนช่วยหุงให้น้องชูเหรอโอเค ได้แก่หมายเลข2ของใครอ่ะพี่เต้นเหรอ
ทอง
สร้อยทอง
นี้
ทองจริงไหมครับ พี่เต้นได้ของฟรี
ไอติม
ติมเพลงอะไรอ่ะ
อีซิงลองเพลงวอไอติมวอลองเพลงเวลารถ
ไอติม
เวลารถวอเวลารถไอติมวอมา เตอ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  ลายอันนี้บุก อันนี้บุก ลายเม็ดแล้ว
อันนี้บุกแล้วก็
ลายเม็ดแล้วลาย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 
อันนี้บุก
แล้วก็น้องสีได้ต้นหอมอันนี้พี่อาร์มเป็นคนตัวแทนแก่
ตั้งใจซื้อ ตัวและชอบของขวัญรถคันยาวใหญ่แต่เป็นรถไฟ เลยไม่ต้องการ อีกวันหนึ่งค่ะวันที่1ก็จะปาร์ตี้กันต่อนะคะต่อเลย ขอบคุณทุกคนมากคืนนี้สนุกสนานเราร้องเพลงกันต่อเลยค่ะไปค่ะ
ตื่นเช้าอีกหนึ่งวันค่ะเราจะเอาของไปแจกนะคะ เอาไปแจกคนแก่ๆนะคะที่สวัสดีปีใหม่นะคะวาดเป็นซอม นุ่มไรต่างๆนะคะเอาหนามั่งเถอะไปไม่ได้เลยโย้ยคนแก่ได้ เดี๋ยวเราจะเอานุ่มไปแจกคนแก่นะจ้า ด้วยรถคันเดิมของเราฉันขับไม่เป็นค่ะนั่งอย่างเดียว เราจะไปเริ่มต้นกันที่บ้านที่ถูกหวยรายบาทชอบบรรยากาศแห่งการได้รำไม่ไร จับเก้งจับ กราบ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  ป้าอีนสวัสดีครับ
ดีลูกนะจะเด้อโชคดีโชคดีปรับกุมก้มลูกนะกับพุทธประจำประจุงตั้งร้องคนเนี่ยนะตั้งครอบครัวเนี่ยลูกเอ้ยนั่งเล่นลูกอย่าจ้ะกินมั่งก็ตานุ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ได้ทำงานได้ทำการได้เยอะๆนะลูกนะลูกก็อย่างนี้อย่างแน่นอยู่เลยมันจ่อยเลย
หลังนี้ในตำนาน ให้ลาวคนนี้
ให้แกจำดิแก
เอาลูกมาย่ายค่ะหลงแป้น
เอามาแล้ว
สวัสดีปีใหม่
โชคดีปีใหม่ตลอดไปให้สุขภาพแข็งแรงอย่าเจ็บอย่าป่วยให้รวยเงินรวยทองให้ของมาปลูกเข้าไล่มาที่มาไม่ขาดสายศัตรูปองหลายกับใจกันที่ไอ้มาไงนี่มันสาวจนใจ3 เดือนเป็นเศรษฐี3 ปีเป็นพ่อกาจำเป้า
ว่าเป็นกลอนเลยนะ
ท่านเลยอะชู้ใครหา
แกเขาก็ไม่เคยเอาใจแล
ท่านไปห้าเมียก่อนนะกันนะ
ตลก
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
ค่ะสวัสดีปีใหม่ค่ะ นะ
การนั้นมีเงินมีทองยิงขึ้นไป ต้องคนนั่นแหละ
ครับ
ปากแข็งแรงนะลูกนะกิจการรุ่งเรืองยิ่งขึ้นไปตลอดไปนะลูกนะ
สาธุ
ขอบคุณค่ะ
ลูกกันเลยนะ
จ้า
หน้าที่การงานเจริญรุ่งเรืองนะลูกนะ
สาธุ
ได้ปัจจุบันได้ดีทุกปีทุกปีนะ
สาธุ
เป็นแม่ครัวประจำหมู่บ้านระอุบล
แม่ครัวประจำหมู่บ้านหนึ่ง เอกลักษณ์ตัวเอง
หนึ่ง
คือหมูดำ
หนึ่งเบลอจัดไม่โยไม่หรอ
ยังไม่ลงมานะ อยู่ไหนอะมาถ่ายแม่ครัวคนงาม ขึ้นนี่ล่ะ
สวัสดีปีใหม่
สวัสดีปีใหม่ลูกนะผ่านไปได้ไม่มีงานมีการดีๆตั้งนะลูกนะ
สาธุ
มีความสุขลูกนะเหนื่อยเลยได้ยันลูกนะให้ทำงานดีๆเป็นเจ้าคนนายคนนะลูกนะ มีเงินมีทองใจเยอะ
คนสวย
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีปีใหม่ค่ะ
คืนนี้ยังเลยอุบลคืนนี้ยังเลย
คนสวยกว่า สวัสดีค่ะ ฮัลโหลสุนาChannel ไปออกสุนาChannel นะ เข้าใจไหม เข้าใจไหมโอเค อุ้ยขนตาสวยมากไอ้
หัวกันในคืน
วันนี้เป็นวันเกิดใคร
วันนี้เป็นวันเกิดแม่นี่
ถือดีๆถือดีๆเดี๋ยวเอาเค้กไปให้แม่นะ โอเคไป
Happy birthday
to you Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday Happy birthday to you
สองครั้ง
สองครั้งเหรอ โอเค birthday to เดินไปเดินไปเดินไป Happy birthday to you Happy birthday Happy birthday ช้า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  Happy birthday to you ให้แม่เป่าให้แม่เป่าถือดีๆถือดี
ให้เป่าใช่ไหมแล้วอวยพรว่าไง
ๆอวยพรยังไงอวยพรก่อนเลย
ก็จะสุขภาพแข็งแรงให้แม่แข็งแรง
โอเค
ไม่ให้เป็นหวัดรักษาน้องไว้ให้ดี
ๆอ๋อค่ะเป่าเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวไก่จาก
เดี๋ยวจะเป่าเค้กด้วย
สุดท้ายแล้วการได้กลับบ้านหนึ่งครั้งเป็นเหมือนการได้เติมพลังงานชีวิต เพื่อสูบฉีดหัวใจของนักสู้ ให้มีแรงกลับไปใช้ชีวิตในเมืองใหญ่อีกครั้ง บ้านที่มีความสุขที่สุดไม่ใช่บ้านที่มีรถคันโต ไม่ใช่บ้านที่โก้หรูหลังใหญ่ แต่เป็นบ้านที่มีครอบครัวอบอุ่นและเข้าใจกันแค่นั้นเอง เพราะสุดท้ายแล้ว มีแต่บ้านเท่านั้นที่พร้อมจะเปิดต้อนรับเสมอ ไม่ว่าเราจะเหนื่อยแค่ไหน ขอเป็นกำลังใจให้กับทุกๆความฝัน ที่ยังเดินทางค้นหาจุดหมาย ขอให้ตั้งใจและทำมันให้สำเร็จนะคะ จากใจสุนาChannel